สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมาเจอกับคุณครูอรพันธ์ คุณครูออกมาพร พี่หมี พี่มาชา และเพื่อนๆกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ พี่หมีกับพี่มาชาจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยสีสันงามตา เกี่ยวกับสีวันทั้ง 7 หรือ 7 วัน 7 สี และสีของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเด็กๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วตามพี่หมีและพี่มาชาไปเลยค่ะ เด็กๆไปเลยนะคะ ลองสังเกตดูซิว่าพี่มาชาพาเด็กๆไปเจอธรรมชาติ มีสีสันอะไรบ้าง แล้วสังเกตดูซิว่าพี่มาชาพาไปเจอกับเพื่อนๆเนี่ยมีตัวอะไรกันบ้าง เจอพี่มาชาแล้วเด็กๆเตรียมพร้อมเลยนะคะ แล้วดูซิว่าพี่มาชาจะพาเด็กๆไปเจอกับอะไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
สัปดาห์หนึ่งมี7 วัน หรือว่า7 วันเรียกกันว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ ก็อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอเข้าใจ ว่ามีสีอะไรบ้างอยู่คู่กันถึง7 วัน วันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์นั้นสีเหลืองช่างสดใส วันอังคารสีชมพู อารมณ์ดียิ่งกว่าวันไหน วันพุธสีเขียวน่าหลงไหล วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์นั้นอยู่คู่กับสีฟ้า วันเสาร์นั้นวันสนุก มีสีม่วงคู่กันนะคะ ก็ครบ7 วัน 7 สี
7 วัน 7 สีก็ครบกันไปแล้วนะคะ เด็กๆสนุกกันไหมคะ สนุกและก็ยังได้รู้จักสีด้วยใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูสีของสิ่งต่างๆกันบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆมาเปิดไข่ ใบสีแดงค่ะ ใบสีแดงนี้มีอะไรอยู่คะ
เอ๊ะสีแดงแบบนี้น่าจะเป็นแอปเปิลแน่เลยค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ แอปเปิ้ลสีแดงนะคะ ต่อไปไข่ใบสีเหลืองค่ะ จะมีอะไรอยู่ในไข่ใบสีเหลืองคะเด็กๆ
สีเหลืองแบบนี้นึกถึงกล้วยหอมเลยค่ะคุณครู
ใช่เลยค่ะ กล้วยหอมสีเหลืองนะคะ หรือว่ากล้วยสีเหลืองนั่นเอง ต่อไปค่ะ ไข่ใบสีชมพูค่ะ มีอะไรอยู่ในไข่ใบสีชมพูคะ
เอ๊ะสีชมพูหวานแหววแบบนี้เด็กๆคิดว่ามันคืออะไรคะ พี่หมูสีชมพูนั่นเองค่ะ
ต่อไปไข่ใบสีเขียวค่ะ มาเปิดพร้อมกันนะคะ ในใบไข่ใบสีเขียวมีอะไรอยู่คะ
สีเขียวแบบนี้น่าจะเป็นผลแตงโมแน่เลยค่ะ
แตงโมสีเขียวนะคะ ต่อไปค่ะ ไข่ใบสีส้มค่ะ จะมีอะไรอยู่ในไข่ใบสีส้มมาเปิดพร้อมกันเลยค่ะ
สีส้มแบบนี้เอ๊ะนึกถึงอะไรนะ แครอทสีส้มนั่นเอง
ต่อไปไข่ใบสีฟ้ามาแล้วจ้า ในไข่ใบสีฟ้ามีอะไรอยู่คะเด็กๆ มาเปิดพร้อมกันนะคะ 1 2 3
ในไข่ใบสีฟ้าเขาเรียกว่านกสีฟ้านั่นเองค่ะเด็กๆ
ต่อไปไข่ใบสีม่วงจ้า เด็กๆมีอะไรอยู่ในไข่ใบสีม่วงคะ
เห็นสีม่วงแบบนี้อยากกินองุ่นจังเลยค่ะคุณครู
ใช่เลยค่ะ องุ่นสีม่วงนะคะ น่าทานมากเลยค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เก่งที่สุดเลยนะคะ เด็กๆรู้จักสีของสิ่งต่างๆกันแล้วนะคะ เด็กๆจ๋า เดี๋ยวเรามาทบทวนสีประจำวันของวันทั้ง7กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มจากสีแดงค่ะ 1วันอาทิตย์ค่ะ
สีแดงค่ะ
2วันจันทร์
สีเหลืองค่ะ
3วันอังคาร
สีชมพู
4วันพุธ
สีเขียว
5วันพฤหัสบดี
สีส้มค่ะ
6วันศุกร์
สีฟ้าจ้า
7วันเสาร์
สีม่วงค่ะ
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้รู้จักสีประจำวันของวันทั้ง 7 วันกันแล้วนะคะ เด็กๆของคุณครูอย่าลืมนะคะ ไปฝึกสังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวของเด็กๆนะคะ ว่าอะไรมีสีอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่คุณครูยกให้ดู แอปเปิ้ลสีแดง ต้นไม้สีเขียว นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ
New Year tonight. La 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 la. New Year's tonight. Blooming like flowers of white.
มีการ